เชิญครับ เชิญมาท่องเที่ยวพี่น้อง เนี่ยนะครับ มาท่องเที่ยว นะ บรรยากาศนะพี่น้อง อ่ะ แปลงดอกไม้นะครับ แปลงดอกไม้
เวลาน้ำเยอะเขาล่องเรือนะ สวยเนี่ย ล่องเรือไปเนี่ย
เนี่ยพี่น้อง นักท่องเที่ยวก็มา เนี่ยพี่น้อง ไอ้ทานตะวันนะครับ ทานตะวันเนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวรออีกสักเดือนหนึ่งน่าจะสวยพี่น้องครับนี่ ทานตะวันนะครับ เดี๋ยวไปดูซุ้มถ่ายรูป เดินทะลุเนี่ย จุดเช็คอิน โอ้ พี่น้องเอ้ย ชื่นชมนะครับ ชื่นชมไอ้หน่วยงานที่จัดงานนี้ขึ้นมาเลยพี่น้องเนี่ย สวยงามพี่น้องนะครับ หลักๆ เจ้าภาพหลักก็คือเนี่ย องค์การบริหารส่วนตำบลโนนทองนะพี่น้องครับนี่นะครับ แล้วก็หน่วยงานภาคราชการนะครับ ทุกหน่วยงานนะครับ พี่น้องนี่ เอา เดี๋ยวไปดูนี่พี่น้อง บันไดที่จะขึ้นไปถ่ายรูปเช็คอินพี่น้องครับนี่ ดูครับนี่ อ่ะ นะครับ นี่พี่น้องเนี่ย เนี่ยนะครับนี่ โอ้ To be number one แบบพี่น้องเนี่ยนะครับ เป็นเสื้อ To be number one เกษตรสมบูรณ์นะครับ นี่พี่น้องนี่ โอ้ เนี่ยพี่น้องนี่คือ เคียมคิงคนพรม แอดโนนทองพี่น้องนี่ โอ้ สวยงามพี่น้อง สวยงามนะครับ นี่พี่น้องเชิญมาท่องเที่ยวถ่ายรูปพี่น้องนี่ ทั้งพุ้นก็เป็นบันไดพี่น้อง บันไดถ่ายรูป เดี๋ยวไปเดินไปดูอีกจักหน้อยแล้วค่อยๆ ปิดคลิปพี่น้อง มันจะนะครับ 40 นาทีแล้วพี่น้องนะครับ บ่เคยถ่ายคลิปยาวปานนี้มาก่อนพี่น้อง เดี๋ยวถ่ายจบเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยไปเจาะทีละจุดที่น่าสนใจนะครับเนี่ย อันนี้คือครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ ครั้งหนึ่งในชีวิต นี่ฝายตัวพี่น้อง นี่ฝายพี่น้อง ต้นฝาย โอ้ พี่น้องเอ้ย นี่เขานะครับ ปลูกพืชในท้องถิ่นพี่น้อง ครั้งหนึ่งในชีวิตเราใกล้ชิดลำน้ำพรมพี่น้องครับนี่ 16 นะครับ จุดอย่างพี่น้อง อ๋อ จุดเช็คอินพี่น้อง พิกัด 10 นะครับ 16.334413 N 101 จุดนะครับ 853092 เนี่ยนะพี่น้อง อย่างนี้คือพิกัดพี่น้อง พิกัดลำน้ำพรม นี่พี่น้องนี่นะครับ นะครับ เดี๋ยวไปเดินดูจุดหนึ่งพี่น้อง ไปทางไหนนะพี่น้อง ลงนี่ได้บ่นี่นะครับ ไปดู บันไดพี่น้อง อ่ะ ยามมื้อคืนหนายี่สวยพี่น้องเนี่ย โอ้ นะครับ มื้อแลงมาดูลำไยไหทองคำพี่น้องนะครับ นะครับ นี่ฝายพี่น้องเนี่ยเป็นพืชท้องถิ่นสมัยก่อน โอ้ น้ำพรม น้ำพรมหลายอยู่พี่น้องนี่ เป็นไปได้ว่าเพิ่นเปิดระบายน้ำลงมาแล้วพี่น้องนี่ เดี๋ยวขากลับ อาจจะแวะไปเบิ่งบ้านแก้งตาดไซพี่น้อง แล้วก็ไปแวะเบิ่งเขื่อนโนนขวาวนะครับ เพราะว่าเพิ่นน่าที่ระบายน้ำลงมานะครับ ไว้ที่เขื่อนโนนขวาวหน่อยพี่น้องนะครับ นี่คือไหนพี่น้องเช็คอินอีกจุดหนึ่งเนี่ยพี่น้องนะครับนี่ เนี่ยพี่น้อง ครับ อ้าว เนี่ยพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปดู เนี่ยพี่น้องเนี่ย ครับ ไป เดี๋ยวเดินไปดู นี่ปลูกหยังเนาะพี่น้องนี่ ต้นหยังวะนี่ นะครับ นะครับ เราจะปิดคลิปกันแล้วพี่น้องนะครับ นี่ถือว่าไปถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับ น่าจะครบทุกจุดแล้วพี่น้อง ครบทุกจุด เสร็จแล้วเราจะไปเจาะ น่าจะเป็นตลาดนัด ไอ้งานประกวดโคกระบือเหรอพี่น้อง โคกระบือสวยงามเนี่ยครับนี่ ขอบคุณพี่น้องที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อเนี่ย อ่ะ นี่ครับ นี่แปลงดอกไม้พี่น้องนี่ นี่แปลงดอกไม้นี่ เนี่ยครับ แปลงดอกไม้
เข้าสนามได้เลยนะครับ
บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศงานโดยรอบนะครับ พี่น้องที่เฮานะครับ ที่เฮาถ่ายมาตั้งแต่จุดเริ่มต้นลานจอดรถนะครับ เข้าไปในงานแล้วก็วนออกมาพี่น้องนะครับ นี่พี่น้อง นี่อาจจะเป็นจุดถ่ายรูป จุดท่องเที่ยวเช็คอินพี่น้อง เป็นแปลงปลูกนะครับ ดอกไม้พี่น้องครับนี่ แล้วก็นี่จะเป็นซุ้มพี่น้อง นอนลาน นอนลานตีข้าวพี่น้องนี่ นอนลานตีข้าว ตลาดคนพรมพี่น้องครับนี่นะครับ ขอบคุณพี่น้องที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ จังใดจะไปถ่ายรายละเอียดในงานเจาะนะครับ งานประกวดโคกระบือ ให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ทางพุ้นก็จะเป็นเนี่ยพี่น้อง เป็นไอ้ศาลาอเนกประสงค์แม่พี่น้อง ข้างในก็จะมีขายนะครับ ส้มโอพี่น้อง ส้มโอ แล้วก็นะครับ สินค้าของพี่น้องโนนทองพี่น้องนะครับ แล้วก็ด้านหลังพี่น้องนี่ ด้านหลังก็จะเป็นวิวของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวพี่น้องนะครับ ภูเขียวนะครับ ภูเขียวพี่น้อง พุ้นพี่น้อง ทางพุ้นก็จะเป็นภาพวิวภูคิงพี่น้องนะครับ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวนี่นะครับ ทางด้านทิศเหนือเนี่ยติดกับนะครับ เป็นอำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิครับพี่น้องนะครับ ตรงกลางนี่เป็นอำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิพี่น้อง แล้วก็ตอนท้ายนะพี่น้องนะครับ ติดกับเขตเป็นเขตของอำเภอหนองบัวแดงนะครับ จังหวัดชัยภูมินะครับ เนี่ยพี่น้อง เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวพี่น้องนะครับ นะครับ นี่อากาศดีพี่น้องนี่นะครับ พอดีหนาวพอดีพี่น้องเอ้ย หนาวต่อกันนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดก็ประมาณ 14 พี่น้องนะครับ ตอนนี้ 14 แล้วก็สิหนาวฮอดมื้ออื่นนะพี่น้อง 14 แล้วก็จะขยับอุณหภูมิต่ำสุดก็จะขึ้นเป็น 18 นะพี่น้องนะครับ เลยเป็นอากาศดี เชิญพี่น้องมาท่องเที่ยวนะครับ งานนอนลานตีข้าวพี่น้องนะครับ ของตำบลโนนทอง